สำนักหอสมุด มหาวิทยาลัยนเรศวร หรือ NU Library เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 20:30 น.วันเสาร์อาทิตย์ เวลา 9:30 น.ถึง 17:30 น.นิสิตทุกคนจะต้องมีบัตรนิสิตเพื่อสแกนเข้าออกทุกครั้งสำหรับประชาชนที่ต้องการจะใช้บริการหอสมุด ก็สามารถใช้บริการได้ด้วยบัตรสำหรับประชาชนที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ภายในหอสมุดยังมีน้ำดื่มและ Wi-Fi บริการทุกชั้น ส่วนชั้น 2 สามารถเชื่อมไปถึงอาคารหอสมุดเก่าที่มีชื่อว่าหอสมุดแสงเทียน ที่มีหนังสือเก่าๆรวบรวมเอาไว้ให้เราได้อ่านอีกมากมายครับ ส่วนด้านล่างหอสมุดก็จะมีตู้น้ำตู้ขนมที่มีไว้ให้บริการอีกด้วย
สำนักหอสมุดของเรามีทางเดินเชื่อมมากมายไปยังตึกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์หนังสือจุฬา วิทยาลัยนานาชาติ คณะศึกษาศาสตร์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ ตึก QS ตึกปราบไตรจักร และที่สำคัญเลย ตึกแคนทีน ไว้สำหรับทานข้าวเช้า ข้าวกลางวัน และข้าวเย็น และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือลานจอดรถสำหรับบุคลากร นิสิต และประชาชนทั่วไปที่จะมาใช้อาคารหนังสือของเราค่ะ
สำนักงานหอสมุดมีทั้งหมด 6 ชั้นด้วยกันครับ ประกอบไปด้วยชั้นที่ 1 ประชาสัมพันธ์ Reception มีหน้าที่ในการติดต่อข้อมูลข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับหอสมุดครับ ต่อมาในส่วนของชั้นที่ 2 ก็จะเป็นชั้น Enjoy มีเครื่องมืออำนวยความสะดวกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโซฟาหรือหนังสือประเภท วารสาร บันเทิงคดีไว้อ่านสำหรับความบันเทิงครับ ต่อมานะครับผมในส่วนของชั้นที่ 3 ก็จะมีชื่อว่า Study Room ซึ่งชั้นนี้ก็จะมีสื่อมัลติมีเดียต่างๆ เช่นการดูหนังหรือว่าการดู YouTube ใครที่อยากดูหนังก็มาดูได้นะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของห้อง self ไว้สำหรับประชุมงานอีกด้วย และต่อมาในส่วนของชั้นที่ 4 นะครับผมก็จะเป็นชั้นที่มีหนังสือเกี่ยวกับการเรียนการสอน เพื่อทำรายงาน และยังมีเครื่องปริ้นเพื่อสำหรับปริ้นงานในชั้นนี้อีกด้วยนะครับ และต่อมาครับผมในส่วนของชั้นที่ 5 ก็จะเป็นหนังสือภาษาครับเหมาะสำหรับคนที่เรียนสายภาษา หรือใครที่อยากฝึกภาษาเนี่ยก็สามารถมาหาอ่านได้ครับ และต่อมาในส่วนของชั้นที่ 6 ก็จะเป็นในรูปวิทยานิพนธ์ครับเหมาะสำหรับน้องๆที่อยากทำโปรเจกต์จบ หรืออยากดูลูกเล่นวิทยานิพนธ์ก็สามารถมาดูได้ครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่มาไม่ทันนะครับผมเราแนะนำชั้นที่ 1 ครับ นั่นก็คือชั้นของ IRA เปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึงตี 1ครับ หอสมุดของเรายินดีให้บริการครับ